สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับก็ผมแห่งตีนานาคนเก็บเหรียญนะครับวันนี้จะขอพาพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทตรงเด็ดพระปรมินทรมหาภูมิพลอะดุจเดชในรัชการที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องด้วยนะครับท่าน เพราะว่าพูดเร็วแล้วรู้สึกว่าผมจะผิดพลาดไปเยอะไปเลยครับท่านบมงตัวค่อยๆพูดไปนี้นิดเดียวหน่อยครับท่านเพราะว่ามันติดนิสัยมันตั้งแต่เด็กครับคือพูดเร็วครับบางครั้งก็บางครั้งก็ไม่ผิดเลยบางครั้งก็ผิดเพียบเลยครับท่านมันอะไรก็ไม่รู้ครับท่านเรามาดูครับว่าเรียนนี้จะเป็นปีปศอ,อะไรจํานวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติอดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ลครับท่านเรามาดูครับว่าจุดซื้อขายอยู่ตรงไหนพี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านคงจะสังเกตเห็นนะครับที่ ไปปรกาศคงจี้ไว้อยู่นี่ครับคงสังเกตเห็นเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบ2องสีตัวติดนะครับท่านคิเปร์นิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านอยู่ด้านนอกนี่ครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสีทองล้วนๆนะครับสีทองจะกลายเป็นสีดําปีแล้วครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทําความสะอาดอะไรเลยนะครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยไ่ค่อยที่จะมีเวลานะครับท่านดูใกล้ยิ่งเห็นชัดเจนเลยครับท่าน บลลูนบอลูนพงท่านคมชัดเจาะมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับท่านจุดสำคัญคือจุดไหนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับท่านภูมิพลอรวณเจริญอยู่เบื้องหน้าพงค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัฐชาการที่เก้าครับโอ้โหครับนี่ครับจุดสำคัญครับที่เห็นนี่เป็นเหรียญสามขอกนะครับท่านเห็นไหมตรงนี้ไหมนี่ครับที่บนพระเศียรพง์ท่านนี่ครับมีเหรียญสามขอกับขอบแรกอยู่ตรงนี้ขอบที่สองอยู่ตรงกลางขอบที่สามคือสีเงินนี่ครับ นี่นะครับคือปลุหรือว่าพิวเปอริเกลเนี่ยนะครับทัสามขอบนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับราคาดีมากเลยถ้าใครมีอยู่ครับนักทรงก็ให้เลยนะครับเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับสัหลับเรียนปีแบบสองนี้นะครับนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับแบบนี้ครับท่านแล้วก็เรูรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋ะมากครับสวยงามประการใดนะครับแบบนี้นะครับหายากมากครับที่จะเจอแบบนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้เจอง่ายๆเลยนะครับท่านหา ผมหาอยู่เป็นปีสองปีเลยครับสกว่าจะได้มาเพื่อบางครั้งเพื่อนก็ามาให้ด้วยบางครั้งน้องสาวเขาที่ทํางานอยู่ธนาคารเขาก็แลกมาให้ด้วยอย่างนี้แหละครับท่าคคือมาแลก,กอีกทีหนึ่งผมก็แลกอีกทีหนึ่งครับท่านผมไม่ได้รับซื้ออะไรเลยนะครับท่านถ้าพูดกันตามความจริงนี่ก็อยากจะรับซื้อครับแต่ว่าอาจารย์ไม่อนุมัติเงินในผมสักครั้งเลยคือตาผมไม่ค่อยดีต่างหากครับมองก็เลยดูเด่นวส้ส,สิทผิลาดเยอะแก่ก็เลยไม่อยากที่จะรับซื้อครับ เราดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับขอบเฟืองสลหรับเรียนนี้ครับนี่ครับขอบเฟืองเรียนนี้ครับโอ้โหคมชัดเจาะมากนะครับท่านแต่ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับเนี่ยมีอยู่ครับรอยจุดเห็นอยู่นะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็เห็นพอสมควรนะครับนี่ดูครับไม่ใช่ไม่มีครับรอยบุบรอยบี้ก็ยื่อยู่พอสมควรครับแต่ขอบเฟืองสำหรับเรี่ญนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับสวยงามมาอกันนะครับท่านต่อหรับเรียนนี้นะครับท่านต้องให้ข้อมูลแบบแบบนี้ครับไม่สึกร้ออะไรมากมายครับแต่ก็รอยบุบรอยบี้มีครับแบบนี้นักสะสมก็บอกว่า ชอบมากแล้วก็ต้องการด่วนเลยครับอยากได้มากที่สุดในตอนนี้คือเปร์เซ็นเรียกนี่สําหรับเหรียญสิบบาทนี่หายากมากทุกวันนี้แทบหาไม่เจอเลยนะครับถ้าท่านคิดว่าหาเจอได้ง่ายๆผมขอคาราะเลยครับานบอกตามตรงขอคารวะาลตึมๆเลยนะครับแต่สําหรับผมแล้วกว่าจะได้แต่ได้เหรียญนี่ยากเย็นแสนเจ็นมากเลยนะครับมาดูด้านหลังครับ่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยเห็นชัดเจนครับตัวหนังสือครับนี่ครับประเทศไทยอักษรบิว สามตัวชี้กันอยู่ตัวที่สี่หาปออกมาที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรเดี่ยวนี้ททำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพอสองสองันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านสองห้าห้าหนึ่งนะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสําหรับปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยส่วนตุกาเนี่คือวัดไอรุนราชวรางครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่นันช่อพญาในร่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบ้านะครับนี่ครับสุดซื้อขายครับก็ที่เดียวกันเลครับด้านหน้าด้านหลังนี่ครับด้านหน้าด้านหลังนีครับนี่ นี่รอยแตกเลวนี่คือเป็นสามขอบเลยครับท่านแบบนี้ครับนี่ครับเห็นไหมตรงตรงเลยนะครับเนี่ยโอเคครับแบบนี้ครับสําหรับปีพศ2 551เนี่ยจะความกว้างความเดยนอยู่ที่26มิลเมตรน้ําหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่1 7 9ล้าน1 6 5 0 0 360เหรียญนะครับท่าน1 7 9ล้าน1 6 5 0 0 360เหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนสีนนัาอยู่ที่เหรียญละห้าสิบาทเท่านั้นเองครับท่านห้าสิบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบาทเท่านั้นเองนะครับท่านแต่จุดซื้อขายจริงๆมันไม่ใช่ตรงนี้สิครับนี่ครับเห็นราแตกไหมเนี่ยนี่ครับดูใกล้ไปเลยดีกว่าครับนี่ครับนี่สามขอบนี่ครับดูใกล้ไปเลยครับถึงเห็นจัดจริงแบบนี่สามขอบนี่นะครับท่าน ใครมีอยู่รวยเลยนะครับท่านสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับท่านแล้วก็มอดูด้านหน้าเลยครับว่ามันมีอยู่ตรงไหนด้านหน้าก็อยู่ฝั่งนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับสามสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเลยครับท่านถ้าใครมีอยู่โอกาสรวยมีเยอะเลยนะครับ